บางครั้งมันก็อาจเป็นผู้ถูกล่าซะเอง ซึ่งในโลกนี้ยังมีสัตว์ที่สามารถล่าฉลามได้เช่นกัน เรามาดูกันว่าจะมีตัวอะไรบ้างที่สามารถเอาฉลามได้ และสัตว์เหล่านั้นจะใช้วิธีอะไรในการจัดการกับฉลามกัน และนี่คือ 8 สัตว์ที่สามารถฆ่าฉลามได้อย่างง่ายดาย 1. ปลาไหลมอเร ปลาไหลมอเร เป็นวงของปลากระดูกแข็ง ลักษณะคล้ายประเทศไทยเรียกมันว่าปลาโหลดหิน รูปร่างยาวเหมือนปลาไหลทั่วๆไป มีความยาวเต็มที่ประมาณ 2-3 เมตร น้ำหนักสูงสุด 3-40 กิโลกรัม เป็นปลากินเนื้อหนึ่งในสัตว์ที่อันตรายที่สุดสำหรับนักดำน้ำไม่ทันระวังและเข้าไปใกล้มันมากจนเกินไป เพราะปกติมันเป็นปลารักสงบ จะตอบโต้เมื่อถูกคุกคาม แล้วจะดุร้ายเป็นพิเศษในช่วงฤดูผสมพันธุ์ ออกหากินในเวลากลางคืนเท่านั้น มอเรมีประสาทสัมผัสทางกลิ่นที่ยอดเยี่ยม อาหารของมันคือสัตว์ทะเลทั่วไปเช่น ปลา กุ้ง หมึก และสัตว์กระดองแข็งอื่นๆ มอเรมีฟันแหลมคมเหมือนมีดโกนและขากรรไกรอันทรงพลัง ตอนออกล่ามันจะใช้วิธีดักซุ่ม และโผล่ออกมาเฉพาะส่วนหัว รอดักเหยื่อที่ผ่านมาเป็นอาหาร และฉลามก็เป็นเหยื่อของมันเช่นกัน มันสามารถใช้ปากที่กว้างกัดฉลามที่มีขนาดใหญ่กว่าตัวของมันได้ แต่มอเรไม่สามารถกินฉลามตัวโต จึงทำได้เพียงเอาชนะและขับไล่ฉลามออกไปเท่านั้น 2. แมวน้ำเคฟเฟอร์ซิล เคฟเฟอร์ซิลเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมตัวผู้จะใหญ่กว่าตัวเมีย โดยมีจุดเด่นคือคอของมันจะเป็นสันใหญ่ มีน้ำหนักและความยาวมากกว่าตัวเมีย1เท่า อาหารหลักคือปลา ปลาหมึก และหอยในทะเล ใกล้กับเกาะเล็กๆ มันชอบอยู่ตามบริเวณโขดหินบนเกาะ ซึ่งจะอยู่รวมกันเป็นฝูงใหญ่ เคฟเฟอร์ซิลเมื่ออยู่ในน้ำมันมีความเร็วและความว่องไวมาก แต่อย่างไรก็ตามมันก็ยังถูกล่าโดยฉลามขาว เพราะเคฟเฟอร์ซิลตัวเล็กกว่าฉลามขาวมาก จึงทำให้มันไม่สามารถต่อสู้หรือเอาชนะฉลามขาวได้ แต่หากเจอกับฉลามสีฟ้า เคฟเฟอร์ซิลจะกลายเป็นผู้ล่าทันที เพราะฉลามสีฟ้าตัวเล็กกว่ามัน จึงทำให้มันสามารถฆ่าฉลามสีฟ้าได้หนำซ้ำแมวน้ำยังเลือกกินเฉพาะอวัยวะภายในของฉลามเท่านั้น แล้วตะเวนไปหาเหยื่อรายใหม่ปล่อยให้ซากฉลามจมสู่ท้องทะเล 3. หมึกยักษ์แปซิฟิก หมึกยักษ์แปซิฟิกหรือหมึกใหญ่ที่สุดในโลก มันถูกเรียกว่าอสุรกายใต้มหาสมุทร ความยาวของมันที่ค้นพบและยาวที่สุดคือ 9-10 เมตร น้ำหนัก 270-300 กิโลกรัม หมึกยักษ์ไม่มีกระดูกแต่มันมีอาวุธที่สามารถสังหารเหยื่อที่มีขนาดใหญ่กว่าได้ นั่นคือหนวดและฟันของมัน นอกจากนี้หมึกยักษ์สามารถพรางตัวให้กลมกลืนกับสภาพแวดล้อมได้อย่างแนบเนียน มันจึงสามารถเลือกเหยื่อที่จะโจมตีได้อย่างสบาย โดยทั่วไปพวกมันจะกินครัสเตเซียนเป็นอาหารหลัก เช่น กุ้งหรือปู กระนั้นหมึกยักษ์ก็ยังตกเป็นอาหารของสัตว์ที่มีขนาดใหญ่กว่าได้เช่นกัน และแน่นอนว่ามันสามารถฆ่าฉลามได้อย่างง่ายดาย โดยการใช้หนวดรัดตามลำตัว มันจะใช้ปุ่มที่มีตามหนวดดูดฉลามไว้ นี่เป็นการโจมตีจุดอ่อนของฉลาม เพราะฉลามจำเป็นต้องว่ายน้ำขึ้นมาเพื่อสูดออกซิเจนด้านบน แต่เมื่อฉลามถูกตรึงไว้มันก็ต้องยอมจำนนและตายอย่างช้าๆ จนกลายเป็นอาหารของหมึกยักษ์ในที่สุด 4. จระเข้น้ำเค็ม จระเข้น้ำเค็ม มันคือจระเข้สายพันธุ์ใหญ่ที่สุดในโลก เมื่อโตเต็มที่จะมีความยาว 4-5 เมตร พวกมันจะชอบอาศัยอยู่ในป่าโกงกางหรือป่าชายเลน ในที่ที่เป็นน้ำกร่อยหรือน้ำเค็ม จระเข้น้ำเค็มมีนิสัยดุร้าย และมีแรงกัดที่ทรงพลัง โดยมีแรงมากถึง 1,700 ปอนด์ โดยปกติพวกจระเข้จะอาศัยอยู่ตามชายฝั่ง หรือตามริมแม่น้ำ ไม่เสี่ยงที่จะไปยังที่ที่ไม่ใช่อาณาเขตของมัน มักดักซุ่มรอเหยื่ออยู่เงียบๆ สามารถปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมได้ การที่มันมีขนาดตัวที่ใหญ่และกรามที่ทรงพลังนั้นทำให้สามารถล่าเหยื่อขนาดใหญ่ได้เป็นอย่างดี แม้กระทั่งฉลามก็อาจเป็นเหยื่อของมันได้เช่นกัน จระเข้มีความฉลาดพอที่รู้ว่าการต่อสู้กับฉลามในน้ำนั้นมันลำบากอย่างแน่นอน และมีความเสี่ยงที่จะแพ้ หรือไม่ฉลามก็อาจจะหนีไปได้ มันเลยมักจะโจมตีตอนฉลามไม่ทันตั้งตัว ถ้างับตัวฉลามได้มันก็จะพาเหยื่อขึ้นฝั่งเพื่อทำให้ฉลามอ่อนแรง เนื่องจากหายใจไม่ออกและสามารถเอาชนะฉลามได้ในที่สุด 5. วาฬเพชฌฆาต ในสายตาคนทั่วไปฉลามขาวนั้นน่าสะพรึงกลัวและถูกมองว่าเป็นราชาแห่งห้วงสมุทร แต่ในทะเลไม่ได้มีผู้ล่าแค่เพียงสายพันธุ์เดียวเท่านั้น โดยวาฬเพชฌฆาตคือหนึ่งในนักล่าที่อันตรายที่สุด วาฬเพชฌฆาตหรือวาฬออก้า เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมอยู่ในวงโลมามหาสมุทรที่ตัวใหญ่ที่สุดในโลกสามารถพบเห็นได้ในมหาสมุทรทั่วโลก เมื่อโตเต็มที่จะมีความยาว 6-8 เมตร วาฬเพชฌฆาตสามารถฆ่าวาฬตัวใหญ่ได้ และพวกมันมีขนาดลำตัวใหญ่กว่าฉลามขาวมาก ดังนั้นการที่ฉลามขาวจะตกเป็นเหยื่อก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้ แม้ว่าฉลามจะเป็นนักล่าที่อันตราย แต่สิ่งที่ทำให้วาฬเพชฌฆาตเหนือกว่าฉลามนั่นก็คือ เมื่อไหร่ที่มันเจอเหยื่อที่ยากจะจัดการ มันจะสื่อสารกันในฝูงและทำงานร่วมกันเป็นทีม วิธีการโจมตีคือการใช้หางตีกับผิวน้ำให้เกิดวงคลื่น เมื่อเหยื่อถูกวงคลื่นนี้ จะเกิดอาการไร้ความรู้สึก ซึ่งช่วงเวลานั้นวาฬเพชฌฆาตก็จะเข้าโจมตีได้ง่ายนั่นเอง 6. วาฬเพชฌฆาตดำ วาฬเพชฌฆาตดำหรือวาฬเพชฌฆาตแปลง เป็นวาฬมีฟันหรือโลมาขนาดใหญ่ชนิดหนึ่ง มีลักษณะลำตัวยาวสีดำคล้ายกันมากกับวาฬนำร่องครีบสั้น ขนาดโตเต็มวัยหนักประมาณ 2 ตัน เพศผู้ยาว 6 เมตร เพศเมียยาว 5 เมตร มีครีบหลังอยู่กึ่งกลางตัว ไม่มีจะงอยปาก ส่วนหัวไม่มีโหนกมาก หน้าผากกลมมน ลำตัวสีดำ ส่วนคางและท้องสีเทาจาง ฟันกลมซี่ใหญ่เป็นสัตว์สังคมอยู่ร่วมกันเป็นฝูง ทำให้ฉลามไม่กล้าเข้าจู่โจมพวกมันได้ สิ่งที่ทำให้ฉลามกลัวพวกมันนั่นก็คือ การล่าเหยื่อของวาฬเพชฌฆาตดำจะใช้วิธีการต้อนเหยื่อและไล่ตามไปเรื่อยๆ แม้ว่าจะเป็นฉลามก็ยังไม่สามารถหนีรอดไปได้ เพราะวาฬเพชฌฆาตดำสามารถตรวจจับคลื่นได้ ฉะนั้นต่อให้หนีไปไกลแค่ไหนมันก็ยังตามเจอ เมื่อเข้าใกล้เหยื่อได้แล้วมันจะใช้หางอันทรงพลังตีใส่เหยื่ออย่างรุนแรง จนเกือบสลบจากนั้นก็กินเหยื่ออย่างง่ายดาย 7. แมงกะพรุนกล่อง สัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังและมีลักษณะโปร่งแสงนี้ พบได้ตามท้องทะเลทั่วไป มันได้ชื่อว่าเป็นสัตว์ที่มีพิษร้ายแรงที่สุดในโลก พิษที่ประกอบด้วยสารพิษที่จะโจมตีระบบประสาทและเซลล์ผิวหนัง ถ้าถูกตอมรู้สึกเจ็บปวดและทรมานเป็นอย่างมาก จนเกิดอาการช็อกและหมดสติได้ ซึ่งอาจทำให้จมน้ำตาย แต่ถ้ารอดชีวิตก็อาจมีอาการเจ็บปวดมากในเวลาหลายสัปดาห์ และมักมีรอยแผลที่เกิดจากพิษแมงกะพรุนกล่อง ไม่ใช่สัตว์ที่จะลอยๆไปตามกระแสน้ำเรื่อยๆ แต่มันเป็นสัตว์นักล่ากินเนื้อ ที่สามารถกินปลาที่มีน้ำหนักมากกว่าตัวมันเองได้ถึง 4 เท่า ถึงแม้ว่ามันจะไม่มีกระดูกสันหลัง และระบบประสาท แต่มันก็มีดวงตาที่เกาะกลุ่มกันถึง 4 กลุ่ม มีไว้ล่าเหยื่อจำพวกปลา พิษที่ถูกพัฒนาให้ทรงพลังพอที่จะฆ่าเหยื่อได้อย่างรวดเร็ว เพื่อไม่ให้เหยื่อดิ้นหนีและทำให้หนวดที่เปราะบางของมันได้รับความเสียหาย แม้ว่าปลาฉลามเป็นปลาขนาดใหญ่ ถ้าได้แตะเข้าไปโดนพิษของมันเต็มๆก็มีโอกาสตายได้เช่นกัน 8. ไททันโอโบอา ในอันดับนี้เป็นทฤษฎีคิดเล่นๆที่หลายคนอาจสงสัยว่าเป็นไปได้ไหม ที่งูจะสามารถฆ่าฉลามได้ และถ้าจะให้หางูที่น่าจะสู้เทียบกับฉลามได้ ไททันโอโบอางูยักษ์ยุคก่อนประวัติศาสตร์ และใหญ่ที่สุดและน่าจะสู้กับฉลามได้อย่างสมน้ำสมเนื้อ เชื่อว่าไททันโอโบอามันมีรูปร่างลักษณะและพฤติกรรมคล้ายกับงูอนาคอนดา ซึ่งปัจจุบันพบได้ในป่าดิบชื้นทวีปอเมริกาใต้ โดยหากินในน้ำ และแม้มันจะไม่มีพิษแต่มันก็สามารถกินจระเข้และปลาขนาดใหญ่เป็นอาหารได้แถมมีความยาวโดยเฉลี่ยที่มากถึง 13 เมตร และอาจยาวได้ถึง 15 เมตร หนักถึง 2.6 ตัน ยิ่งเพิ่มความเป็นไปได้อีกว่า ถ้าเจอกันคงจะเป็นศึกที่ดุเดือด และอาจปลิดชีพฉลามได้อย่างไม่ยากเลย